ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสรุปงานซ่อมนะครับ งานเปลี่ยนจอนะครับ Surface นะครับผม อาการที่ลูกค้ามานะครับ จะเป็นอาการจอสั่นนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วจอสั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นSurface Pro 4 ครับ ก็คือวิธีแก้นะครับ เราจะต้อง ใช้นะครับวิธีการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ ซึ่งเอาจอตัว Surface Pro 5 มาใส่นะครับ เพราะว่าจอ Surface Pro 5 เนี่ยจะมี ความทนทานในการ เกี่ยวเขาเรียกอะไรนะ มีความ ทนความร้อนได้สูงมากกว่าจอ Pro 4 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้ลดอาการสั่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้กำลังเปิด test นะครับ ก็คือ ถ้าเปิด test แล้วนะครับ ถ้าเปิดพวกกราฟิก เปิดพวกอะไรหนักๆ แล้วจอไม่สั่นนะครับ ก็แสดงว่า เป็นที่จออย่างเดียวนะครับ ก็คือเปลี่ยนจอปุ๊บก็จบปัญหาเรื่องอาการจอสั่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างเอ็มนะครับ ได้มาทำงานนะครับที่ออฟฟิศนะครับ ชั่วคราวออฟฟิศสำนักงานใหญ่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับ ห้างปิดนี่ครับบรรยากาศข้างนอกก็จะครึ้มๆนิดนึงฝนตกครับ อันนี้ก็เป็น ที่ออฟฟิศนะครับ ก็จะของเยอะๆนิดนึง สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ก็คือพวกเรามีทั้งหมด 5 สาขานะครับ มีที่ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับ Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ที่ตอนนี้ผมนั่งทำงานอยู่นะครับ ที่ประเวศนะครับผม พวกเรานะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับผม ถึงห้างจะปิดนะครับ แต่พวกเราก็สามารถรับงานสามารถส่งให้ลูกค้าส่งหรือว่า มาด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ที่หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอจบการรีวิวสรุปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ